เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาตลาดอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตลาดเสาร์วันอาทิตย์เด้อครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็เสาร์วันที่ 12 ธันวาคม 2564 นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าวันนี้สำหรับผู้อยากได้ งัวเลี้ยงเกรดราคาประหยัดครับตลาดสมเด็จก็ถือเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับผมที่ งัวหลายแล้วก็ราคาก็มีหลากหลายนะครับผมบ่ได้ว่าจะมีงัวงามราคาแสนนะครับราคาแม่ลูกหลักหมื่นนี่ก็หลายครับพี่น้องนะครับแม่สาวงามๆเดี๋ยวบอกของคุณพ่อเพิ่นก่อนนะครับจักตัวพ่อของพ่อมื้อนี้ เอาแม่ลูกกับพ่อนี่ ลูกเล่นี่มันบ่ เอาลูกเล่ชาโลเล่แล้วครับลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนะครับผม เอาแม่ลูก 50,000บ่พ่อ แม่ลูก50,000เด้อครับพี่น้อง นะครับ ลูก2หรือ3พ่อ
ลูกที่สองครับ
แม่ผสมอีกไหมพ่อ
ผสมอยู่จักบ่ทันได้ผ่านครับ
บ่ได้ผ่านรอบเนาะคู่แม่ลูกหลายมันได้พ่อ 50,000นะครับใช้มีตัวพ่อมีคู่เดียวนี่บ่ของพ่อ เอาเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
062
062
184
184
9013
9013นะครับ พอใส่อยู่อำเภอใดก็พ่อ อยู่เขาวงนะครับแม่ลูกกับประมาณ 6-7 เดือนนะครับเอาขอบคุณหลายครับคุณพ่อ เบิ่ง ชาโลเล่นะครับผม หลายท่านถามหางัวเล่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่ชาโลเล่นะจะมาพ่อชาโลเล่ หลายมันได้ครับงัวเล่ ครับผม
ห้อง38ครับผม
38,000เนาะนะครับ 38,000ท้องไปครับ
ยังครับ
ยังมันท้องเนาะ เป็นแม่สาวหรือว่าเคยมีลูกมาแล้ว
ได้ลูกหนึ่งครับ
ลูกหนึ่งมาแล้วเนาะนะครับผมเจ้าบ่าวครับเปิดไว้
เปิดไว้38,000
38,000แม่ลูกคู่นี้นะครับ
แม่ลูกขายไปแล้วครับ
ไล่ไปไหนครับคู่นั้นไป
ขายแยกครับ
ขายแยก
ครับตัวนี้กับลูกหมื่นบ่เกิน15ครับ
ลูก15แม่
แม่ขายเศร้า2
แม่ขายเศร้า2นะครับเอาผู้ใดอยากได้ชาโลเล่ครับเดี๋ยวถามเบอร์โทรอ้ายเพิ่นให้เบอร์ได้ก็ครับอ้าย
086ครับ
086
859
859
2791ครับ
2791นะครับอยู่อำเภอใดครับงัว
ช่วยเปิดครับ
อยู่ห้วยเพิงบ่ครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับผมห้วยเพิงกาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้อง นะครับผม เบิ่งชาโลเล่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ฟูเล่ผู้ใดเนาะครับนี่ ผมเห็น แม่สาวงามๆครับพี่น้องนะครับ เอาแม่สาว ของผู้ใดน้อครับนี่แม่สาว ว่าเห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ แม่สาวชลุลี แม่สาว บรามันนะครับขออภัยนะครับ แม่สาวบรามันนะครับ ผู้เล่ผู้ใดน้อครับผู้เล่ ครับ เอานะครับว่าเห็น ผู้ชลุลีนะครับพี่น้องใหญ่หนาเลยว่าเห็นเจ้าของผู้เล่ผู้ใดล่ะพ่อนี่ ผู้เล่ผู้ใดล่ะครับ ว่าเห็นเจ้าของนะครับ เอาผู้เล่ครับพี่น้องครับราคา บ่รู้ราคาครับเจ้าของเอาไปทางไหนบุญนะครับ เอาได้บ่ได้ฟังราคาเลยนะพี่น้อง หาเจ้าของมาเห็นนะครับ ผู้เล่ผู้ใดล่ะพ่อนี่ เอาเมื่อนี้ ถามว่าตัวใดก็บ่เห็นเจ้าของครับพี่น้องมื้อนี้จะเป็นแนวใดน้อนี่เนาะนี่ นะครับ ว่าจะถามผู้เล่ให้นะครับ หลายท่านถามผู้ชาโลเล่ ผู้เล่ผู้ใดล่ะครับพ่อนี่ สวัสดีครับ <laughs> เอาหาเจ้าของงัวบ่เห็น <laughs> เอาถามหาเจ้าของงัวบ่เห็นพี่น้อง เอา อย่างหาจนพ่อ โอ้แม่โค้งผู้ใดน้อครับนี่ ของไอ้ปะครับแม่นี่ หลายไม่ได้ครับไอ้ 25,000 ป่ะครับ25,000แม่นี่เลยครับ แม่นี่ราคาซ้ำกันเนาะ นะครับ25,000เนาะ ว่าลูกที่มา2คือ3แล้ว
ประมาณลูกสามตัว
ลูกที่3ไม่ตัวไอ้มันนี่1 2
สี่ตัว สี่ตัว
อ๋อ4ตัวแม่เขานะครับ
30,000
แม่เขานี่30,000นะพี่น้องนะครับแม่เขานี่30,000นะครับแม่สาวนี่ครับไอ้58,000นะครับอันนี้แม่สาวเบอร์โทรติดต่อได้กว่าไอ้ เบอร์โทร
096
096
657
657
6229
6229นะครับผมผู้ใดอยากได้ แม่แยกลูกนะครับง้อโค้งไปจอยคา20,000 30,000นะครับอันนี้ครับ3ตัวของเพิ่น อันนี้ก็แม่สาวครับสำหรับผู้ อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับผม อันนี้แม่สาวง้ออยู่อำเภอใดครับไอ้
ต้องง่อยครับ
อยู่เตาง่อย นะครับอยู่สกลนครครับพี่น้องเตาง่อย เดี๋ยว ผมเห็นผู้เล่ไปถามหาเจ้าของขึ้นของผู้ใดนอครับชาโลเล่นี่ ครับพี่น้องเล่3ตัวครับพี่น้องหาเจ้าของกับบ่เห็นนะครับ ไล่มาตั้งแต่โตพุ่นแล้วครับพี่น้องบ่เห็นเจ้าของ เดี๋ยวย่างหาไปเรื่อยครับพี่น้อง แม่สาวผู้ใดล่ะครับพ่อนี่ ของพ่อปะครับแม่สาว มื้อนี้งัวหลายแต่บ่เห็นเจ้าของนี่แหละครับพี่น้องปัญหา จักบาทเนาะครับแม่มันเล่นี่ ของผู้ใดล่ะครับ เอามาเบิ่งมันเล่นะครับ
จ้า
หลายไหมล่ะครับแม่นี่
35,500จ้ะ
35,500เอามาจากตัวครับ
5,500ตัวหนึ่งจ้า
เอาตัวเดียวเนาะ
จ้า
ท้องไปตัวนี้
บอจ้ะท้องว่างค่ะ
บ่ทันผสมเนาะ ครับเป็นงัวแม่สาวนะครับ ท้องว่างบ่ทันได้ผสมอยู่อำเภอหน้ามนเนาะ
เมียน
ครับเบอร์โทรติดต่อได้ครับเบอร์โทร
090
090
456
456
8490ค่ะ
8490เนาะ
มันได้ลูกตัวหนึ่งเหรอเด้จ้ะ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะบ่แม่นงัวสาวครับพี่น้องมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เอาครับขอบคุณที่หลายครับผมนะครับวันนี้เพิ่นเอามา ตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับเอามาตัวหนึ่ง หา สาวหน่อยจักบาทเนาะครับนี่ว่า
ใจใจ
เท่าไหร่ครับ 18,500ครับ แม่สาวหน่อยครับพี่น้อง 18,500ครับพี่น้อง 18,500นะครับแม่สาว เอามาตัวครับมื้อนี้
อันนี้เอามาหกไอ้
อันนี้เลยครับ
อันนี้อยากได้37ครับ
37,000นะครับผม 37,000ใส่ของไอ้มีตัวนี้ครับผ้าเบิ้งเนี่ย อันนี้เป็นคู่แม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูก63ครับ
แม่ลูก 63,000ลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง 63,000 แม่ลูกลูกแรกเนาะลูกแรก150อยู่ครับแม่นี่นะครับสูงสูงอันนี้แม่เดียวนะบ้านในท้องเนาะแม่นี่
บ่ทันได้ท้องจักตัวครับ
หลายไปไหนครับแม่สาวตัวนี้
37,500ครับ
37,500นะครับของอ้ายเพิ่น
ห้องไว้ครับ
นะครับ ครับง้อโยมเพื่อได้ครับอ้าย
อยู่อำเภอโพชัยครับ
ผู้ใช้เบอร์โทรติดต่อ
061
061
118
118
7414
7414นะครับผมอันนี้แม่สาวนี่ไก่พ่อผสมแล้วครับพี่น้อง
แฟนคลับจ้าขอถ่ายรูปแน่สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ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 เอาครับผม
เบิ้งกูมือค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวผมสอนแม่ก็ได้ครับ เอาขออย่าถ่ายภาพก่อนนะครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมาทางไหนล่ะครับ
คำม่วงครับผม
คำม่วงขอบคุณหลายๆครับ เอานะครับผม แฟนคลับเป็นทักทายนะครับเลยถ่ายภาพจังหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่ง แม่ลี่ครับจะบาทแล้วครับแม่ลี่ไอ้
แม่เรื่องของเพิ่นครับไอ้ของผมนี่สามตัว
ใส่ห้องไอ้ครับอ๋อแม่ลูกผูป่ะไอ้
แม่ลูกผูครับ
ไล่ไปได้ครับไอ้แม่ลูกผู
55,000ครับ
55,000นะครับผมเอาฮะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับ
ลูกงามให้ลูกงาม
ลูกผูครับพี่น้องลูกโค้มโตนี่เนาะ
แม่นครับพอเรียบร้อย
พ่อเลือดลอยนะครับโค้มโตนะครับแม่ก็145ได้อยู่ครับส่วนสูง ตัวน้อยนี่นะครับแม่สาวน้อยนี่เด้
ตัวไหนว่า20,000ครับ
ตัวน้อยนี่ว่า20,000นะครับงัวประมาณ6 เดือนป่ะประมาณ6
แม่นครับผม
เดือนนะครับเอา20,000ของอ้ายเพิ่นเอามามื้อนี้3ตัว
โบทครบเครื่อง
นะครับครบเครื่องนะครับเบอร์โทรติดต่อได้ว่า
098
098
653
653
9162
9162อยู่อำเภอ
พ้นท้องครับ
โพนทองนะครับเพิ่นเอามา3ตัวนะครับของอ้ายเพิ่นผู้สนใจอยากได้แม่ลูกก็มาต่อเพิ่นเอานะครับผมแม่ก็ยังสดดีอยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับผม เอา แม่เล่ผู้ใดเนาะครับนี่ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่ง แม่โบดจัดนะครับของผู้ใดเนาะครับแม่ใหญ่นี่ของพ่อป่ะครับ หลายไปไหนล่ะพ่อ 38,500ครับนะครับของคุณพ่อ นะครับ38,500นะครับ แม่ใหญ่น่าจะเป็นแม่แยกลูกครับพี่น้อง นะครับแม่แยกลูก38,500นะครับของอายเพิ่น กำลัง ซื้อ จ่ายเงินกันอยู่นะครับ38,500นะครับ เอาผมกำลังจ่ายเงินกันอยู่พี่น้องเดี๋ยวบริทามเบอร์โทรเลยขออภัย เจ้าบาทแล้วครับแม่นี่แม่ลูกป่ะครับ
จ้าขายละจ้างัวแม่ลูก
ไปไล่ไปไหนครับคู่นี่
ขาย62จ้า
62,000แม่ลูกตัวผู้ครับพี่น้องประมาณลูกแรกเนาะ ลูกแรกครับนี่อันนี้ราคาขายแล้วครับพี่น้องนะครับเป็นขายกันแล้วนะครับ อันนี้ราคาสำหรับผู้บ่รู้ว่าเพิ่น ซื้อขายออกตลาดกันจักบาทนะครับผมเดี๋ยวถามให้นะครับค่าตัวขายแล้วนะครับ อันแม่ลูกจักบาทเนาะครับคุณพ่อ53,000นะครับลูกชาโลเล่ตัวเมีย นะครับประมาณลูกตัวที่3นะครับ มีเบอร์โทรบ่เนาะคุณพ่อ เบอร์ใดก็ครับพ่อ 091 678 2843งัวอยู่อำเภอใดครับพ่อ งัวมาจากอำเภอใดพ่อ เตาง่อยนะครับเอามาคู่เดียวพ่อมานี่ เอานะครับผมคู่แม่ลูกเจ้าบาก็พ่อ53,000พี่น้องนะครับได้แม่ลูกนะครับเอาแม่เปียวบ่ทันได้ผสมเนาะ เอาหลายไปไหนแล้วพ่อแม่ใหญ่นี่60,000ครับพี่น้องบ่ทันได้ผสมเด้อครับสูงอยู่ราวๆ150บวกอยู่นะครับผมสูงใหญ่หนาลึกเลย งัวมาจากอำเภอเตาง่อยนะครับ เอาครับแขวสองเหลี่ยมพ่อเพิ่นว่านะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ สามโตนะครับของคุณพ่อเพิ่น เดี๋ยวหา แม่โค้งอะไรท่านครับแม่ขาวจังหน่อยนะครับจักบาทแล้วครับผมแม่ขาวคุณพ่อ
ว่าจะได้31,500
อยากได้31,500เนาะพ่อเนาะท้องไปพ่อแม่นี่
ยัง
ยังมันท้องเนาะเอามาจากตัวพ่อมานี่ แม่พูดเนี่ยครับแม่แยกลูกป่ะครับตัวนั้น
แม่นั่นแม่ แยกลูก
หลายไปไหนแล้วพ่อแม่นี่
แม่มันได้2 เดือนแล้ว
เอาผสมได้2 เดือนเนาะหลายไปไหนพ่อเปิดไว้
เปิดไว้42,000
42,000ด้วยครับพี่น้องนะครับ42,000นะครับสำหรับผู้อยากได้น้ำคุณพ่อเป็นไปเลี้ยงนะครับ2ตัวงัวมาเติมเพื่อได้พ่อ
ว่าเพื่อดอนจาน
ดอนจานกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรติดต่อได้นอครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรเขา บอกกันนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ้ง
แต่ก่อนก็ได้ขายลูกข้าวเหนียวอยู่ดิ
<laughs> นะครับ ตัวนี้น่าจะเคยมีลูกมาแล้ว2เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ตัวนั้นก็3บ่
ตัวนั้นสาม
<coughs> สามเนาะ4ในท้องบ่พ่อ
สี่ในสองสี่
4ในท้องนะครับผมสำหรับผู้มักงัวขาว นะครับเดี๋ยวเบิ่งเบอร์โทรนำคุณแม่เพิ่นเบิ่งเบอร์โทรก่อนนะครับ
092จ้ะ
092
671
671
จ้ะ 671 9 979
บอกกันถือเลย
9197
9197บ่แม่เอานะครับผมเบอร์โทรของคุณแม่เพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับเอา2โต ขอบคุณหลายครับผมนะครับ2โตนะครับ งัวขาวครับนะครับ แม่ขาวผู้ใดนอครับนี่ เห็นนะครับเบิ้งผูเล่ของพ่อมัน ผูเล่ของพ่อป่ะครับ ไลฟ์ไปไหนล่ะครับผูเล่ นะครับตัวละ 29,000 ครับพี่น้องนะครับ อันตัวน้อยเนี่ยนะครับพ่อ
ตัวน้อยนั่นราคาต่อกัน
ราคาซ้ำกันนะครับมีเบอร์โทรบ่เนาะคุณพ่อ หาพี่ผู้อยากได้ไปนำ เบอร์โทรติดต่อได้กับคุณพ่อ
082
082
116
116
7747
7747ง่วมาแต่อำเภอใดพ่อ
งัวมาแต่สมเด็จเนี่ยครับ
อำเภอสมเด็จนี่เนาะนะครับผู้ซ้ำนี่ประมาณจักเดือนพ่อซ้ำนี่
7 เดือน
7 เดือนครับพี่น้องนะครับคา2กว่าๆนะครับมาต่อคุณพ่อเพิ่นเอาเหลือ เอามา2ตัวนี่พ่อมานี่ ตัว มื้อนี้ก็แม่นนะพ่อ
ครับ 1 2 3 4 5 6
อ๋อตัวดำลายไปไหนพ่อ
ตัวดำกับค่าต่อกันเศร้ากลัวเพื่อ
เศร้ากลัวนะครับแม่เล่นี่นะพ่อ
นี่เลยของพ่อใหญ่นี่
อ๋อแม่เล่ของพ่อใหญ่นะครับ เอา ไปเบิ้งแม่เล่นะครับจักบาทละของคุณพ่อ แม่เล่พ่อ
ผู้เจ้าของ ไปถามผู้เขามีโทรศัพท์
อ๋อนะครับอันนี้คุณพ่อเพิ่นว่ามีเบอร์โทรนะครับ แม่ลูกของไผเนาะครับนี่ แม่ลูกของไผล่ะครับ เดี๋ยวเอาเบิ่งแม่ลูกเล่ครับพี่น้องนะครับ ลูกหนาเลยครับนี่เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกของเพิ่นนะครับผม แม่ออกบามันนะครับลูกชาโลเล่นะครับ งามงามครับพี่น้องคู่นี้จักบาทแล้วครับว่า
65ครับ
65ลูกประมาณจักเดือนครับ
ลูกประมาณ6 เดือนครับ
ลูกประมาณ6 เดือนเนาะลูกแรกก็พ่อ
ลูกแรกครับ
ลูกประมาณ6 เดือนนะครับแม่เป็นมันเล่เนาะ
ครับ
แม่เป็นมันเล่นะครับลูกชาโลเล่เอามาจากคมครับมือนี้
มาสองคมครับ
ใช่ครับอีกคม
คมมันขายไปแล้วครับ
เอานะครับโอ้ลูกครับลูกเก่งนะครับในของคู่นี่ ครับสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกนะครับ ใหญ่หนาง่วมาจากอำเภอไหนครับ
อำเภอสมเด็จครับ
อำเภอสมเด็จเบอร์โทรติดต่อไหนเนาะครับผม
เบอร์โทรสดบอกเบอร์โทรมานะ098
เอา
ฮะ
098690
00 เออ 90004
9004เนาะ
ครับ
นะครับ เอาคู่แม่ลูกนี่เด้อครับพี่น้องนะครับอยู่อำเภอสมเด็จ
ครับ
นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ลูกแรกครับพี่น้องยังสดอยู่นะครับ อันแม่น้อยนี่เนาะครับผมเดี๋ยวเบิ้ง
แม่น้อยนี่ของผมเนี่ยแหละครับ
แม่น้อยนี่ ครับผมเจ้าบ่าวครับไอ้
ผมอยากได้18ครับ
อยากได้18,000นะครับผมแม่สาวน้อยประมาณ5 เดือน6 เดือนนี่เนาะ
ครับผม
เอาแม่ลูกนี่นะครับ
แม่ลูกนี่ผมอยากได้ 33,500
35,900
500
39,500นะครับลูกตัวเมีย
35,500
35,500 เอา
ครับผม
ราคามีปลายความมาที่นี่
ครับ
เอาแม่ลูกนะครับผม
แม่ลูก
อันนี้แม
แม่นี่แม่เดียว
่เดียวบ้านได้ท้องเนาะ แม่
ท้องแล้วล่ะครับแต่เขาผสมโต
โค้มโตมาประมาณได้จักเดือนแล้วครับ
ครับผม ผมโตนี่ก็ประมาณ2 เดือนครับ
ประมาณ2 เดือนนี่เนาะโค้มโตเปิดร้านไปไหนครับแม่แดงนี่
ครับ แม่แดงนี่ผมเปิดไว้อยู่ที่49
49,000นะครับผม
ครับผมต่อรองได้ครับ
เอามักแม่ลูกหรือมักอะไรเบิดไปครับ
เบิดละครับ
เบิดแล้วเนาะฝากเบอร์นะครับไอ้บ้านนี้
061
061
170
170
4608
4608นะครับผมอยู่อำเภอ
ครับ ภูพาน
ภูพานนะครับผมบ้านสางข้อนะครับขอบคุณในไลฟ์ครับไอ้
ครับ ครับผม
งามนะครับวันนี้งัว ผม อันนี้ ทางตลาดพี่เพิ่นเด่นครับพี่น้องในเรื่องของชาโลเล่นะครับแม่เล่ของไผ่นอกครับนี่ มาเห็นเจ้าของนะครับ แม่เล่ของไผ่แล้วครับนี่ ของพ่อปะครับแม่เล่ มาเห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ หลายครับพี่น้องงัว นะครับ แม่แยกลูกนี่ของไผ่เนาะครับของพ่อปะครับแม่แยกลูก
บ่ครับ หัวหน้าเพิ่นกินเหล้าอยู่
มาเห็นนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวย่างไปทางท้ายตลาดจังหน่อยนะครับเดี๋ยวนำไปเรื่อยนะครับ ก็เห็นเจ้าของถามให้ได้พี่น้องบ่เห็นไม่ได้ถามเลยขออภัยหลายๆนะครับ ผมมักแม่ สาวเล่ตัวนี้แหละพี่น้องนะครับผมมักก็ได้ มันว่ามักก็มักนี่นะครับรุ่น จังสี่นะครับตลาดสมเด็จนี่ครับขึ้นซื้อนี่ครับพี่น้อง ผู้มักชาโลเล่นะครับผม มีหลากหลายครับพี่น้องนะครับ อันนี้เจ้าของเพิ่นบ่ได้พกโทรศัพท์ด้วยพี่น้องบ่ได้ถามนะครับ กลุ่มนี้ ไปเบิ่ง แม่แยกลูกของไผเนาะครับนี่ จักบาทละพ่อขายไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงนะคะ
23,000 ครับเอางัวผู้
รถหมายเลขบว
23,000
1300 101 ขอให้ท่านไปขยับรถนะคะ
แม่ลูกว่าพ่อนี่ หลายไปไหนละพ่อ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงรถหมายเลขบว
อยากได้ 65,000นะครับของคุณพ่อเพิ่นลูกโตผู้นะครับ 65,000
1300 101 ขอให้ท่านไปขยับรถด้วยนะคะ
ครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับ
เจ้านายครับผม
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงรถหมายเลขบ
65,000นะครับ เอา
ม
แม่ลูกนะครับ
3625เลย ขอให้ท่านไปขยับรถด้วยนะคะ
แม่ประมาณ 135ได้อยู่ครับส่วนสูงโดยประมาณ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงรถหมายเลขบม
นะครับ นี่เบิ่งราคา
3625 เลยให้ท่านไปขยับรถด้วยนะคะ
แม่ลูกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผูจักบาทละไอ้ตัวผู
ได้38ครับ
38,000นะครับของไอ้
ต่อรองได้ครับ
ผูประมาณปีต้นว่า
ครับปี
นะครับ
2 เดือนครับ
ปี2 เดือนนะครับผูนะครับ เอาบ่เป็นเสือกนะครับของขาแล้วพี่น้อง <laughs> เอา <laughs> ของขาแล้วนะครับ
จับให้นะ
ของไอ้เพิ่น
ลูก ที่ไว้นี่ละ
ซีไว้นะเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
087
087
634
634
2021
2021 นะครับผม
ครับบอยน้ำมนต์ครับ
เอาครับไอ้บอยหน้ามนครับพี่น้องเอามาตัวเดียวนี่บ่ไอ้มื้อนี้
ครับมาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวนะครับผม
บอยอุบล บอยอุบลตัวบอยน้ำมนต์กันแล้ว
<laughs> เอ็นจะบอยบนนะพ่อบอยหน้ามนเหรอครับพี่น้องวันนี้ เอาภูเล่ผู้ใดแล้วครับภูเล่นี่
บ่รู้ครับ
ไม่เห็นนะครับเอา เบิ้งผู้คนจูงเข้าอย่างนี้จังมีเจ้าของนะ
งาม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 
จักบาทแล้วครับแม่ใหญ่นี่
แม่นี่อยากได้65ครับผม
65ผสมไปครับ
ผสมแล้วผสมสติงเลย
พันจักรอบแล้วเนาะ
ผ่าน2 รอบแล้วครับ
2 รอบแล้วเนาะใส่พอได
สาวสาวซื้อมาผมเนี่ยใส่สติงเลยครับ
ครับ ใส่สติงเล่201 นะครับเอาเบอร์โทรติดต่อไหนก็ครับผม
ครับผม ไอ้รอด 061
061
435
435
8681ครับผม
8681นะครับผมเอาเอิญผู้สาวเพิ่นก็หันมาเลยให้มันนะ
ไทยบีบให้นะไป
ใช่ครับ
ไอ้
เอาเดี๋ยวขึ้น <laughs> เอิญเอาเพิ่นมาเอาง่วนนั่นน่ะนะ
ไทยแล้วย้ำเลยคิดว่า
ใช่ครับ
ที่ไทยแล้วย้ำเลย
ประมาณ3 โมงเอ้ย2 โมงครึ่ง3 โมงประมาณนี้แหละ บ้านยังก่อน
บ้านดงสยาม
บ้านดงขยามไปทางไหน
หู้จักตำหนักอาจารย์น็อตป่ะ
ฮะ
ตำหนักอาจารย์น็อต
บัวไม่รู้จัก
เพราะว่ามันสิลัดไปโพชัยได้เลย
บ่
แม่น ขากลับบ้านก็คือลัดไปโพชัยเลย
บ่ เพราะว่าผมมีอีกคอกหนึ่งอยู่กำมะลาใสไหม
โอ้ไม่แม่นมันก็ลัดไปได้คือกัน
บ่โอเคโอเค เดี๋ยวอัน จะในโทรหาผมไหมนะ
อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวสิ
อ๋อแถวนี้บ่อ๋อโอเคโอเคครับผม
แล้วไปพอถึงก็ที่ให้บางน้อยๆไปนำ
อ๋อเอาไปแมน
จังบ่หลง
ไปพร้อมผมก็ได้ถ่ายที่แถวนี้ก็ได้ครับ เอานะครับผม มื้อนี้คนมา ถืองัวหลายครับพี่น้องนะครับ นี่ครับเพิ่นมาหางัวไปเลี้ยงโอ้ตายแล้วมันจะเอิ้นผู้สาวอีดีตัวนี้ไหม นี่ครับพี่น้อง
มองสีขาย
เพิ่นมาซื้องัวนะครับผม
เรามองสีขาย
ขายเลย ขายเลยขายเลย เอา เห็นผู้สาวเอิ่นใส่ผู้สาวอย่างหลายๆมาหาเราเพิ่น
ของไอ้บุญบ่
พี่น้องเบิ่งยักไงครับนะครับ จะบาทเนาะพ่อแม่ใหญ่นี่
เรื่องของเพิ่นว่า
ไปล่ะ หลายไหมล่ะพ่อ 50,000 กว่าบาทนะครับเอาไปเป็นต่อราคากัน แต่ก่อนนะครับ ใส่นอผู้ใดนอเอิ่นผมมา <laughs> ได้ซื้อจะบาทแล้วครับไอ้แม่นี่
บ่อยากได้49ครับ
อยากได้ 49,000 นะครับผม
เพิ่น
49,000
มันขึ้นเมื่อมันพุธที่ผ่านมานะครับตามบ่ได้เซิง
อ๋อ แต่บ่ได้เสื่องเนาะ
ครับหันแม่นเซิงลูก
เอา ลูกที่ใดล่ะครับที่ไอแยกไป
แยกไปลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับผมแยกไปนะครับ
หันแม่นเซิง
เพื่อนว่าเป็นสัตว์รอบที่เดียวว่าได้ผสมไว้นะครับแม่นี่150ได้อยู่ นะครับเบอร์โทรติดต่อไหนเนาะครับผม
062
062
441
441
6885
6885นะครับผมว่าเลขของไผอ่าน
ใช่ครับ บ่ฮู้คือกัน
ครับพี่น้องแม่เล่ผู้ใดเนาะครับแม่เล่นี่ อ๋อ <laughs> เอาจะบาทแล้วครับ
เปิดไว้36ครับ
36ทองพอใดแบบนี้
เพิ่งผสมดีเคเข้าไปพลาดรอบ
ผสมลิเช่เนาะนะครับผม ทองที่ใดครับ
ห้องแรกครับ
สาวทองแรกนะครับผมงัวอยู่อำเภอใดครับ
เพิ่มสมเด็จเท่าไหร่เหรอครับ
อำเภอสมเด็จครับพี่น้องนะครับเป็นแม่สาวทองแรกนะครับไซลิเช่ได้จักรอบแล้วพ่อควารอบไป
รอบเดียวครับ
ได้รอบนึงเนาะนะครับผมผสมลิเช่ได้ครับพี่น้อง นะมาจากตัวไอ้มานี่ สองนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งบีบครับพี่น้อง นะครับ บีบผูครับ นะครับหลายไปได้ครับบีบผูนี่ เปิดไว้ 75,000 นะครับเอาบีบมาเตอร์ตัวผู นะครับเอาบีบผูจักเดือนแล้วครับไอ้นี่
13 เดือนครับ
13 เดือนนะครับเปิดไว้75บาท
ครับผม
เอาลูกข้อใดคนว่า
มันมาลูกเจียแบะนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ไปนำออกไป
อ๋อลูกเจอาแบบ่ครับผม
งัวแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
เอา งัวแถวบ้านนี่เนาะแม่เพิ่นเป็นแม่อันใดครับ
แม่เป็นบีบครับ
แม่เป็นบีบเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้เลือดประมาณเท่าไหร่
นับอีหลีถือว่า43อยู่
เอานะครับ43อยู่เนาะ นะครับ
เพราะว่ามันหักบ่ได้จดไหมครับ
อ๋อนะครับเอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
083ครับ
083
604
604
6642ครับ
6642นะครับผม เอาสำหรับผู้ อยากได้บีบมาเตอร์ด้วยครับพี่น้องนะครับผม อยากได้มีบัตเตอร์นะครับตัวผู้นะครับ หนาบึกเลยนะครับสายขุน นะครับอยู่อำเภอใดก่อนนี่เอา
เมื่อสมเด็จครับไป
อำเภอสมเด็จนี่เนาะนะครับบ้านยังครับ
ครับ อยู่ในสมเด็จเนี่ยเหรอครับ
อยู่ในตัวอำเภอนี่เนาะ
ครับ
ในตัวอำเภอสมเด็จนะครับสำหรับผู้อยากได้บีบมาเตอร์ขอบคุณหลายๆครับผมนะครับวันนี้2ตัวด้วยครับของไอ้เพิ่นเจาโลเล่กับบีบนะครับผม เอา สำหรับผู้มักนะครับหายากครับพี่น้องบีบผมบอกเลยนะครับผมช่วงนี้หรือว่าจะเป็นผูตัวเมียครับผมจะมาแล้วครับไอ้แม่นี่
25ครับ
75ครับลูกพ่อใดครับ
ลูกCY ครับ
CY096 ได้จักเดือนแล้วเนาะครับ 19ถึง20 เดือนนะครับแล้วเล่านี่นะครับ19ถึง20 เดือน นะครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ140นะครับแม่สาวนะครับแม่สาว เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับง้อยมเพื่อได้ไอ้ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เบอร์โทรติดต่อไหนเนาะครับ
098
098
804
804
7823
7823เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
75ครับ
75,000พี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับไอ้75ราคาห้องต่อรองแม่นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเบิ้งแม่ลูกนะครับ แม่ลูกคมใหญ่จักบาทเนาะครับคุณแม่แม่ลูก
79,500ค่ะ
เท่าไหร่ก็ครับ
79,500จ้ะ
79,500แม่160ได้พี่น้องนะครับลูกประมาณจักเดือนแม่
ลูกประมาณ4 เดือน
ประมาณ4 ลูก
4-5 เดือนนี่นะ
4-5 เดือนลูกตัวที่ไหนครับนี่ ลูกตัวที่2นะครับผมลูกตัวที่2นะครับ แม่สูงใหญ่เลยพี่น้องนะครับสำหรับผู้มัก โคมใหญ่70,000เท่าไรก็แม่70,000 79,500เบอร์โทรเบอร์ได้
087ค่ะ
087
22
22
34
34อะไรครับ
795
795นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับผู้อยากได้เด้อพี่น้องนะครับผมแม่ลูกนะครับ70,000ได้ลูกตัวเมียสาวน้อยตัวยักบาทเนาะคุณพ่อ
เอาหน่อยอยากขาย25,000ครับ
25,000
ครับ
นะครับแม่สาวตัวผู้ป่ะครับคู่กันนั่น
ตัวผู้
จักบาทนะครับตัวผู้
ขาย22,000
22,000นะครับของพ่อเพิ่นตัวผู้นะครับ22,000
ครับครับ
ของคุณพ่อเบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ
บอกคนนี้เอา
<laughs>
ลงละบอกว่าโทษคนนี้
นี่มาออกซ่องเจ็ดสีเนี่ยนี่
เบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ ลืมเบอร์โทรบัดนี้จำไม่ได้จะคนเลย
ผู้สาวจำไม่ได้
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับ
โอ้นะครับ
ในราคา
มาสัมภาษณ์อีกนะเคยมาทำกันจะได้เข้าเนี่ย
เอา แม่ลูกว่าพ่อ
แม่ลูกครับ
หลายไปไหนล่ะครับ
อยาก70,000
70,000ลูกตัวผู้
ลูกกู
เขาว่าลูกพ่อเด้
ลูกประกันสติงเล่นี่
สติงเล่ป่ะครับ
แม่โคมตัวได้ 3 เดือนแล้วครับเนี่ย
พี่น้องเบิ้งลูก แม่ผสมตัวได้3 เดือนแล้วเนาะอันนี้ลูกสติงเล่นะครับ
ครับผม อยากคุยได้อยู่ครับ70,000เนี่ยคุยได้
คุยใหญ่นะครับลูกเจ้าเดือนแล้วพ่อ
ลูกพ้นที่7 เดือนนี่บ่ครับ
ประมาณ7 เดือนนะครับลูก
ประมาณ7 เดือน
หนาเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
ลูกที่2หรือ3พ่อ
ลูกที่สองนี่ตัวที่สามอยู่ครับท้องนี่ครับ
เอาแล้วลูกตัวที่2ตัวที่3ค่าทองเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อบัดนี้
089
089
795
795
0031ครับ
0031 ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่ออยู่อำเภอนามนเด้อครับพี่น้อง
ครับ ผม
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผม
มา
ครับผมเอายังได้ฝาก
เห็นแต่นุ่งข้าวเหนียวเรียนอยู่ใต้ร้อยเอ็ดพูนนะ ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาครับผมขอบคุณหลายครับพ่อนะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์จังหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ ตลาดอำเภอสมเด็จเสาร์วันที่12ธันวาคม2564เด้อพี่น้องนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์ นะครับใครอยากมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับสำหรับผู้มักงัวเลี้ยงราคาประหยัดตลาดนี่ขึ้นซื้อแน่นอนนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับผู้ อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับผม ครับมีหลากหลายราคาพี่น้องมาตลาดนี้นะครับหลายท่านมักงัวงามก็มีมักแม่ลูกราคาถูกหรือว่า ลูกผสมบรามันงัวไทยนะครับมีหลากหลายนะครับเอา นะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดแชร์ให้ผมในเด้อพี่น้องนะครับก่อนปิดคลิปนะครับจากลาพี่น้องไปสำนีครับผมสวัสดีครับ